ยาเจ้า
ใช่ค่ะ เขียนว่าบุยาจัง
ยาเจ้า
แต่เราจะพูดว่าพยาจัง
ยาเจ้า
ทุกทุกครั้งที่เราเจอบุยาเนี่ยค่ะ
พยาเจ้า
เราจะต้องอ่านว่าพยานะคะ
พยา อ่า
ทุกครั้งที่เราเจอนี่เราจะอ่านว่าพยา พยาจัง
พยา
ก็คือโบสถ์
พยา พยาเจ้า
ใช่ค่ะ
พยาเจ้า
ก็คือโบสถ์
อันนี้จะเป็น
อันนี้ก็คือจะอธิบายนะคะ เขียนว่า church จังก็คือเหมือนโบสถ์อะโบสถ์อะภาษาอังกฤษมันจะเป็น C H U R C H ใช่ไหมคะ
Church อ่าฮะ
ตัว C H เนี่ยมันจะเป็นเสียงชะ
อ่าอ่า
แต่พอเราจบเสียงเราเขียนทับศัพท์โดยชาตัวนี้เราก็จะเป็นนะคะ church จังนะคะ
อ๋อ church ใช่ church เจ้า
church จังนะคะ
อ๋อทับศัพท์ไปอ่าแล้วลงเสียงว่าเจ้า
ทับศัพท์พอตัวตัวจบด้วย C H แล้วก็จะเป็นตัวชาตัวนี้แล้วก็มาใส่ตัวตัดข้างบนนะคะ คือถ้าถ้าบางคนบอกโอ๊ยไม่เคยเรียนนะไม่มีสูตรที่เรียนมานะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเจอแบบนี้ก็คือหมายถึงทับศัพท์
เจ้า
ใช่ค่ะ
church เจ้าอ่า
ก็คือเราจะใช้พยาจ้องก็ได้ เราจะใช้เชิดจ้องก็ได้
ยาเจ้าใช้ church เจ้าก็ได้
ใช่ค่ะ ก็คือโบสถ์
church เจ้า เมียน
ใช่ค่ะ
เมียน มา ไหนนะ
ถูกต้องค่ะ
เมียน
เมียนมาในงาน
ประเทศมันอ๋อเมียนมาในงานเมียนมาในงาน
เราอ่านเป็นเสียงอ่านะคะเสียงสองนะคะ เมียนมาในงาน
เมียนมา เมียนมาไหนนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่มานะคะ มา
อ่าอ่า
เมียนมาในงาน
เมียนมา เมียนมาไหนนะ เมียนมาไหนนะ
ไทยในงานเมียนมาในงานใช่ค่ะ
ใช้ไหนนะใช้ไหนนะ